สดีครับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับการกำจัดของเสียได้แก่ของเสียทางเคมีหรือ chemical waste และของเสียทางเคมีผมแบ่งเป็นสองส่วนที่เราต้อง กำจัดนะครับ ก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนสีของน้ำนะครับ ที่สีเหลืองมีกลิ่นนะครับ สีและกลิ่นนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือส่วนค่าทางเคมีของน้ำนะครับ ค่าทางเคมีได้แก่อะไรบ้างนะครับ เริ่มที่แอมโมเนียนะครับ แล้วก็เป็นไนเตรต ไนไตรท์นะครับ คลอรีนนะครับ แล้วก็ค่า พี เอช นะครับผม ผมแบ่งวัสดุกรองที่มีขายจำหน่ายในท้องตลาดบ้านเราเป็นสามประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับ วัสดุกรองที่เกิดจากธรรมชาติหรือหินกรองธรรมชาตินั่นเองนะครับ ได้แก่หินพีมัส หินพัมมิด หินภูเขาไฟ และก็เปลือกหอยนางรมนะครับ ที่นิยมใช้กันอยู่ในบ้านเราที่ เกิดจากธรรมชาตินะครับ วัสดุกรองอีกชนิดหนึ่งที่เกิดจากธรรมชาติแต่ปะการังนะครับผม ในสี่ชนิดนี้นะครับ หินต่างๆนี้ที่มีขายตามธรรมชาตินะครับ ข้อดีนะครับก็คือข้อหนึ่งคือราคาถูกนะครับ ข้อ ข้อจำกัดของหินเหล่านี้นะครับ ก็คือเราไม่ทราบตัวองค์ประกอบที่แน่นอนว่าผลิตจากอะไรนะครับ และการกรองการบำบัดเนี่ยได้ผลมากน้อยเพียงใดไม่มีสถิติหรือไม่มีการยืนยัน เพียงแต่ว่าเราซื้อไปใช้พอน้ำเหลืองน้ำไม่ดี แล้วก็ซื้อใหม่กลับมานะครับ ผมจะขอสรุปสั้นๆนิดนึงก็คือว่าคือคุณสมบัติในการกรองนะครับ ผมให้คะแนนหนึ่ง คะแนนนะครับ คุณสมบัติในการกำจัดสีกำจัดกลิ่นนะครับ ไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยนะครับ บางครั้งเนี่ยหินเหล่านี้นะครับ อาจจะทำให้เกิดฝุ่นในน้ำค่อนข้างเยอะด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเคยใช้นะครับ ซื้อไปจากร้านเอาไปล้างที่บ้านนะครับ เป็นสิบรอบฝุ่นยังไม่หายเลย ข้อที่ทำให้น้ำใสสะอาดครับ ผมให้ หนึ่งคะแนนละกันนะครับ เพราะว่ามีหินก็ยังดีกว่าไม่มีหินนะครับ หัวข้อต่อไปคือส่วนที่ กำจัดเคมีในน้ำนะครับ ไอการกำจัดเคมีในน้ำไนเตรตไนไตรท์ พี เอช ต่างๆนะครับ เราจะต้องอาศัยตัวแบคทีเรียนะครับ ที่อยู่ใน ระบบนิเวศนะครับ หรือว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ และก็ไปอาศัยในวัสดุกรองเหล่านี้ในหินนี้นะครับ ผมก็เชื่อว่าในหินเหล่านี้ก็ยังเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียได้อยู่นะครับ ผมให้สองคะแนนนะครับ ในส่วนของการกำจัดไนเตรตไนไตรท์หรือว่าแอมโมเนียมนะครับผม ส่วนของการปรับ พี เอช เนี่ย ไม่มีการวิจัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหินเหล่านี้ก็ เขาเรียกว่าวัดดวงในการบำบัดน้ำนะครับ ราคานะครับ แน่นอนหินเหล่านี้ย่อมราคาถูกนะครับ กระสอบหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ บาทหรือ แปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานนะครับ ผมให้แค่ หนึ่งถึงสองปีก็ไม่เกินนี้นะครับ ก็อาจจะให้ หนึ่งคะแนนนะครับผมสำหรับอายุการใช้งาน ราคาก็ ให้หนึ่งคะแนนไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ความคุ้มค่าเวลาลูกเพื่อนๆนะครับ ซื้อวัสดุกรองที่ผลิตจากธรรมชาติเหล่านี้นะครับ หินพีมัดหินพามิดหินภูเขาไฟต่างๆนานานี้นะครับ ผมให้ความคุ้มค่าแค่สองดาวนะครับผมเพราะว่า เเราเสียเงินไปแต่เราไม่รู้ว่าเราได้อะไรมานะครับผมต่อไปนะครับ วัสดุกรองจากธรรมชาติอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ เศษปะการังนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุกรองจากธรรมชาตินะครับ ที่แตกต่างจาก วัสดุกรอง ช่วงแรกที่ผมกล่าวนะครับ ก็คือปะการังเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพื่อนๆนึกภาพง่ายๆว่าน้ำทะเลใส ใสใช่ไหมครับ ใสปิ๊งเลยเหมือนกระจกเลยเพราะอะไร เพราะในน้ำทะเลเนี่ยมีวัสดุกรองตามธรรมชาติคือเศษปะการังเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปะการังที่เอ่อเป็นปะการังที่ตายแล้วนะครับ แล้วเขาเอามาจำหน่ายเป็นวัสดุกรองเนี่ยถือว่าเป็นวัสดุกรองที่มีประโยชน์มากนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นหัวข้อความคุ้มค่าให้เพื่อนๆดูให้เห็นภาพชัดนะครับ อันดับแรกความคุ้มค่าของการการกรองนะครับ ผมให้สาม สามคะแนนนะครับสามดาวเลยนะครับ อันดับที่สองคุณสมบัติการทำให้น้ำใสสะอาดนะครับ ในปะการังเนี่ยมีแร่ธาตุจำนวนมากที่เป็นองค์ประกอบอยู่นะครับ หลักๆก็คือซิลิก้านะครับ แล้วก็แคลเซียม ตัวนี้เนี่ยจะทำให้น้ำใสและก็ลดความเป็นพิษของน้ำได้สูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำให้น้ำใสสะอาดนะครับ ผมให้สามดาวเลยสำหรับปะการังนะครับ ส่วนที่สามนะครับก็คือการกำจัดค่าเคมีในน้ำนะครับ ไนเตรต ไนไตรท์ แอมโมเนียมต่างๆ ปะการังก็เป็นลักษณะโครงสร้างเป็นรูพรุนนะครับ มีพื้นที่ในการอยู่ของแบคทีเรียที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นวัสดุกรองทางธรรมชาติด้วยผมให้สี่ดาวเลยครับสำหรับการเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียเพื่อกำจัด สารพิษที่เป็นเคมีในน้ำนะครับผม ราคานะครับผมให้ที่สามดาวนะครับผม แล้วก็อายุการใช้งานนะครับปะการังเนี่ยอายุการใช้งานยาวนานกว่าวัสดุกรอง ทั่วไปที่เป็นธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ถึงห้าปี ตัวเรื่องของอายุการใช้งานผมให้สามดาวสำหรับปะการังนะครับผมเพื่อนๆมีวัสดุกรองที่เป็นปะการังรักษาเอาไว้นะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ เก็บเอาไว้ดีๆเลยนะครับผม ประเภทที่สองนะครับ วัสดุกรองที่มนุษย์ผลิตขึ้นนะครับวัสดุกรองที่มนุษย์สร้างขึ้นและมีจำหน่ายในท้องตลาดนั้นครับ ก็คือวัสดุกรองเหล่านี้นะครับ ได้แก่ซีบาร์นะครับ Ceramic ring นะครับ ceramic ball นะครับหรือว่าก้อนวัสดุกรองต่างๆนะครับอันนี้คือวัสดุกรองที่มนุษย์ผลิตขึ้นนะครับธาตุหลักที่ใช้การผลิตก็คือซิลิก้านะครับอยู่ตามธรรมชาติที่ช่วยดูดซับสีดูดซับกลิ่นนะครับดูดสารพิษต่างๆในน้ำเพราะนั้นเนี่ยซิลิก้าจึงเป็นประโยชน์มากสำหรับการกรองนะครับเพื่อนๆเคยเห็นซิลิก้าเจลใช่ไหมครับซิลิก้าที่ใช้ดูดซับความชื้นต่างๆนะครับเหล่านี้แหละคือประโยชน์ของซิลิก้าและซิลิก้าก็มีประโยชน์ในเรื่องของการกรองน้ำทางเคมีด้วยเช่นกันในเรื่องของสีกลิ่นนะครับผมนี่สินค้าที่จำหน่ายในท้องตลาดทั่วไปนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับคือไม่มีฉลากนะครับไม่มีฉลากระบุว่าองค์ประกอบมีอะไรบ้างผลิตจากอะไรบ้างนะครับใส่กระสอบมาเลยเพราะนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อนะครับ สามารถซื้อได้นะครับก็ผมก็เชื่อว่าผู้ผลิตมีจรรยาบรรณเพียงพอที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพออกมานะครับแปลว่าวัสดุกรองชนิดนี้นะครับที่เป็นมนุษย์สร้างขึ้นจากธาตุต่างๆรวมกันนะครับเป็น C-bar ceramic ring ceramic bar bio bio ball หรือว่า ceramic ball ต่างๆนะครับที่ขายตามท้องตลาดเนี่ยเพื่อนๆสามารถซื้อไปใช้ในการกรองได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้คะแนนตามหัวข้อในมุมของผมนะครับข้อหนึ่งในเรื่องของคุณสมบัติการกรองนะครับ การกรองทำให้น้ำใสสะอาดไร้สีไร้กลิ่นผมให้สองคะแนนนะครับเพราะว่าเราไม่มี reference ในตัวเขานะครับแต่เราแค่ รู้จากผู้ขายเท่านั้นเองว่าอันนี้ มันเป็นวัสดุกรองที่ดีขึ้นมาจากหินภูเขาไฟนะครับข้อสองคุณสมบัติในการบำบัดเคมีในน้ำไนเตรตไนไตรแอมโมเนียมหรือการเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนอยากได้คุณสมบัตินี้เด่นชัดเนี่ยผมแนะนำให้เลือกวัสดุกรองที่มีน้ำหนักเบามีรูพรุนสูงนะครับตัวนี้มันจะเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมให้สามแล้วกันนะครับ ดูจากโครงสร้างแล้วก็ รูปร่างภายนอกนะครับ ข้อสามนะครับในเรื่องของอายุการใช้งานนะครับผมก็สังเกตเคยลองใช้ด้วยเหมือนกันนะครับวัสดุกรองเหล่านี้นะครับอายุการใช้งานเนี่ยก็ประมาณสองปีนะครับ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วก็มันเริ่มมีตะไคร่เกาะแล้วล้างไม่ออกแล้วอันนี้เราเริ่มทิ้งนะครับอายุการใช้งานประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีผมให้สองดาวนะครับส่วนเรื่องของสรุปของความคุ้มค่านะครับวัสดุกรองเหล่านี้นะครับผมให้ที่สามดาวนะครับก็ถือว่า สำหรับราคาและและ ความคุ้มค่ายังพอไปได้นะครับสำหรับเพื่อนที่มีงบประมาณจำกัดในการเริ่มต้นเลี้ยงปลานะครับวัสดุกรองเหล่านี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ข้อหนึ่งก็แนะนำให้ซื้อกับร้านที่มั่นใจนะครับสองก็คือถ้าเป็นมีบรรจุภัณฑ์หรือฉลากก็ยิ่งดีนะครับผมประเภทที่สามนะครับก็คือวัสดุกรองพรีเมียมนะครับผมผมใช้คำว่าพรีเมียมก็คือเอ่อมันจะคล้ายๆกับวัสดุกรองประเภทที่สองคือมนุษย์สร้างขึ้นมานะครับแต่คำว่าพรีเมียมคือเขามีบรรจุภัณฑ์นะครับเขามีฉลากบ่งบอกว่าผลิตจากอะไรองค์ประกอบข้างในมีอะไรนะครับแล้วก็คุณสมบัติเด่นชัดว่าทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ปริมาณการใช้นี่แหละคือวัสดุกรองในฝันของเรานะครับคือบอกเราหมดทุกอย่างเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ย ฉันมาจากอะไรนะฉันทำอะไรได้บ้างและคุณต้องใช้ฉันปริมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้แหละคือทำให้เราแบบ เคลียร์เลยครับเคลียร์ใจไปเลยไม่ต้องมานั่งสุ่มกับกระสอบไม่ต้องมานั่งสุ่มกับ ถุงว่าเออเราต้องใช้เท่าไหร่นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมให้ ประเภทนี้เป็นเพศที่สามเลยว่าเป็นวัสดุกรองพรีเมียมนะครับผลิตจากอะไรนะครับผลิตจากแร่ธาตุต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการ กรองน้ำหรือว่าบำบัดน้ำนะครับหลักๆก็คือซิลิก้านั่นเองอย่างที่ผม เกริ่นข้อดีของซิลิก้ามานะครับแล้วก็ มีบางตัวที่ผสมธาตุอื่นๆเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะครับสำหรับวัสดุกรองพรีเมียมนะครับวิธีสังเกตก็คือวัสดุกรองที่มีกล่อง มีบรรจุภัณฑ์มีฉลากนะครับแล้วก็ระบุตามที่ผมกล่าวมานะครับผมยกตัวอย่างได้แก่วัสดุกรองที่ผมเห็นในท้องตลาดคือเอ่อเป็นของ eHarm นะครับเป็นแบรนด์เยอรมันก็เขาเรียกว่า Substrate บางตัวเรียก Substrate Pro นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับมีแบรนด์ เอ ซี นะครับที่เป็นวัสดุกรองที่จริงใจอย่างนี้นะครับเหมือนกับ eHarm แต่ราคาย่อมเยานะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูใน Shopee หรือว่าในในเพจได้นะครับก็คือ เอ ซี ของ Kinton เป็นผู้จำนำเข้านะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยนะครับบำบัดน้ำนะครับ มีมีอธิบายชัดเจนนะครับว่า องค์ประกอบเขานะครับผลิตจากอะไรนะครับอย่างผมยกตัวอย่างนะครับธาตุหลักนะครับที่ใช้ในการผลิตวัสดุกรองของ เอ ซี นะครับสองชนิดก็คือตัว ที ดี นะครับที่เน้นในเรื่องของการกำจัดสีและกลิ่นนะครับแล้วก็ตัวตัว Hollow Bio ที่เน้นในเรื่องของการกำจัดไนเตรตนะครับ ตัวนี้ธาตุหลักก็คือตัวซิลิก้าอยู่แล้วนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและตัวนี้สำคัญคือมันมีตัวให้ดูคืออลูมิเนียมออกไซด์ตัวนี้คือเป็นอลูมิเนียมหรืออลูมิเนียมเนี่ย ตัวนี้สามารถทำให้น้ำใสเหมือนกระจกได้เลยก็คือ ดูดสารพิษในน้ำหรือว่าสีที่แตกต่างออกไปจากสีสีใสทางธรรมชาติตัวนี้จะช่วยซิลิก้าเนี่ยทำงานให้ดียิ่งขึ้นนะครับวัสดุกรองเหล่านี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นวัสดุกรองพรีเมียมเพราะ เขาบอกชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมมาสรุป คุณสมบัติเด่นของวัสดุกรองพรีเมียมนะครับข้อหนึ่งนะครับในเรื่องของคุณสมบัติการกรองผมให้สี่ดาวนะครับเพราะว่า ใช้มากับตัวเองแล้วนะครับได้ผลนะครับ ข้อ สอง วัสดุคุณสมบัติการทำให้น้ำใสสะอาดนะครับ ผมให้ สี่ ดาวเลยครับ เพราะว่าใช้ตัวนี้นะครับ ไม่มีสีสีจากเหลืองกลายเป็นขาว กลิ่นไม่มีนะครับ กำจัด เคมีในน้ำนะครับ แอมโมเนียม ไนเตรต ไนไตรท์ คลอรีน พี เอช ตัวนี้ผมให้ สี่ ดาวเหมือนกันครับ เพราะว่าตัววัสดุกรองนะครับ มันสามารถกำจัด ไนเตรตไนไตรท์ได้ดีมากๆเลยนะครับ อย่างตัว Hollow Bio นะครับ ที่ข้างในเป็นทรงกลมกลวงนะครับ เป็นลิขสิทธิ์เดียวของ เอ ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียที่ไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ ไอ้แบคทีเรียตัวที่ใช้ออกซิเจนเยอะๆนะครับ ตัวนี้มันจะไป แตกตัวแอมโมเนียมออกมานะครับ พอมันแตกตัวแอมโมเนียมออกมา มันก็จะกลายเป็นไนเตรตไนไตรท์ ตัวนี้นะครับจะต้องใช้แบคทีเรียตัวที่ไม่ใช้ออกซิเจนใช้ไนโตรเจนนั่นเอง เขาก็จะดึงไนโตรเจนออกมาจากไนเตรตไนไตรท์ก็ทำให้การกรองเนี่ยสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของราคานะครับ ถ้าเป็นตัว Substrate Pro นะครับของ eHarm ผมให้ราคาถึง สี่ ดาวนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น เอ ซี นะครับผมให้ราคาที่ สาม ดาวนะครับ เพราะว่าราคาถูกลงมาเลย แล้วก็จับต้องได้นะครับ ต่อไปความคุ้มค่านะครับ ทั้ง สอง วัสดุกรองพรีเมียมนี้นะครับ ผมให้ความคุ้มค่าที่ ห้า ดาวเลยนะครับ ถ้าใครเลี้ยงปลาแล้วไม่อยากลำบากเรื่องการกรอง ไม่อยากเปลี่ยนน้ำบ่อย ไม่อยากทิ้งวัสดุกรองซื้อใหม่บ่อยๆนะครับ ใช้ตัวนี้คุ้มค่าแน่นอนใช้ทีเดียวยันลูกบวชเลยครับ อายุการใช้งานผมบอกได้เลยว่ามากกว่า สิบ ปี แล้วล้างกลับมาใช้ซ้ำได้นะครับ เพราะว่าเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียได้ตลอดกาลเลย เพราะว่า ผมใช้มา สิบ ปียังไม่มีตะไคร่เกาะเลยนะครับ ข้อมูลนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ไปเลือกซื้อวัสดุกรองในท้องตลาด ตามดุลยพินิจแล้วก็ตามกำลังทรัพย์นะครับที่เรามี ให้เหมาะกับตู้ปลาของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้ความรู้ค่อนข้างมากมายเลยนะครับ เกี่ยวกับ การเลือกวัสดุกรองในท้องตลาดนะครับ แล้วก็การกรองของเสียที่เป็น chemical waste นะครับ ก็คือเราต้องใช้วัสดุกรองนั่นเองนะครับ แต่เราจะเลือกยังไงก็คือ วันนี้น่าจะได้ไอเดียแล้วนะครับผมเราจะได้ไปเลือกซื้อในท้องตลาดได้อย่างมั่นใจ แล้วก็เอาความรู้ติดตัวไปใช้ได้ตลอดกาลนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะได้มาพบกับ การแก้ปัญหานะครับในเรื่องของ biological waste หรือว่าของเสียทางชีวภาพนั่นเอง ของเสียที่มีชีวิตนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและได้ความรู้ใหม่ๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ